สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อ ห้าสิบเก้า กันบ้าง เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆฮะ บางคนบอกว่าเห็นเป็น สาม มิติ แต่เราต้องเซียนการหาเซียนการหาโมเมนต์ก่อนนะ ของ สาม มิติว่าคือ R cross กันกับ F เราถึงจะทำเรื่องพวกนี้สบายๆ เพราะมันเป็นแค่ จะเรียกว่าเป็นแค่ก็ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าพวกนี้เขาเป็นบทประยุกต์นะครับ เป็นเนื้อหาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจบทก่อนหน้านี้เป็นอย่างดีนะครับ เข้าใจบทก่อนนี้เป็นอย่างดี เราก็จะทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ได้ไม่ยากนัก โอเคละ ข้อ ห้าสิบเก้า ครับ ห้าสิบเก้า ผมมาดูว่า structure moment ที่ถูกกระทำด้วย couple moment M นะครับ couple moment M เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง นะครับผม ในรูปให้แทนเขาซิ ให้แทน system นี้นะครับ ให้แทนระบบนี้ด้วยแรงหนึ่งแรงนะครับ equivalent resultant force นะครับ และก็ couple moment ที่กระทำณจุดไหนครับทุกท่าน ที่กระทำณจุด O จุด O อยู่นี่นะครับ จุด O มันอยู่ข้างล่างเลยนะครับ แต่เรื่องนี้มันไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเลย ถ้าเราสามารถพิจารณาเขียนให้พวกโมเมนต์นะครับ couple moment เราเคยย้ำแล้วว่ามันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบ Cartesian vector ได้ คืออยู่ในรูป I J K ได้ เพราะเขาเป็น free vector เป็น free vector และเอามาจับบวกลบกับคนอื่นได้เลยนะครับ เพราะเขาทำกับจุดไหนก็ได้ มันไม่มีปัญหากับเขานะครับ ถ้าเขาเป็น couple moment แล้วครับ แล้วเราก็อันดับแรกก็ทำกันก่อนละฮะ ทำกันก่อนเลยว่า เขียนให้อยู่ในรูป ไอ เจ เค ก่อน พอเสร็จท้ายแล้วเราก็จะรวม F กับรวม M เนาะ และก็ย้ายองคาพยพเหล่านี้ไปกระทำที่ฐานคือที่จุด O นะครับ ที่จุด O โอเคละ โอเคเนาะ พูดหลายครั้งแล้วนะครับ โอเคละ โอเคละ อยู่นี่แหละ ไม่ทำสักทีนะครับ ก็เริ่มเลย คนไหนอยากลองทำดูก่อน กดจุด stop แล้วก็ลองทำนะครับ ขออนุญาตเลยนะ เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เขียนอยู่ในรูป ไอ เจ เค ก่อนนะครับ ถ้าเป็น สาม มิติ มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายง่ายนะครับ มันดิ่งลงนะครับ แปดร้อย นิวตัน ดังนั้นก็เป็นลบ แปดร้อย เค นะครับ หน่วยเป็นนิวตัน เอฟ สอง ล่ะ ดูซิว่า เอฟ สอง นั้นนะครับ บอกมาเป็น สามร้อย นิวตัน แต่ทิศทางของเขาไม่รู้อยู่ไหนอะ แต่ว่าพอไปซูมดูชัดๆนะครับ ไปซูมดูชัดๆ ไอ้ทิศทางของ เอฟ สอง มันคือทิศทางที่ชี้นะครับ ชี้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  ในแนวเดียวกันกับ unit vector จากจุด C ไปจุด B จากจุด C ไปจุด B ซูมเอานะครับ เลยบอกว่าอันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง แล้วกัน ไอตัว เอฟ สอง นั้นสามารถเขียนได้โดยขนาดของ เอฟ สอง คูณอยู่กับ unit vector คือ unit vector C ไปถึง B ไอ unit vector C ถึง B หาได้ยังไงนะครับ ก็หาได้จาก F ก็คือคูณอยู่กับ unit vector ยู ซี บี ก็คือเกิดจาก position vector นะครับ เขียนหัวให้หน่อยก็ได้นะครับ ไอตัวนี้ไม่มีหัวนี่เป็นขนาดนะครับ อ่าจะได้แยกกันออก เกิดจาก position vector ซี บี หารด้วยขนาดของ อาร์ ซี บี เอายาละ เอาละ เอาละ แสดงว่าเราต้องหา อาร์ ซี บี ให้ได้ อาร์ ซี บี นะครับ เวกเตอร์จะหาได้ยังไง ก็เกิดจากการเอาจุดปลายลบจุดต้น จุดปลายลบจุดต้น พิกัดก็จะมีผลแล้วล่ะฮะอ่า พิกัดก็จะมีผลแล้ว เราเริ่มไปดูพิกัดว่า ไอ้พิกัดที่จุด B นั้นมีอะไรบ้าง พิกัดที่จุด B นะครับ พิกัดที่จุด B ขึ้นไป อ่ะ ออกไปตามแนวแกน x ออกไปตามแนวแกน x ในทิศทางที่เป็นลบนะครับ ทิศทางที่เป็นลบก็คือลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็กลายเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไปดูทิศทางแกน y ของเขาบ้าง ออกไปทางแกน y คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง และก็ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปลักษณะทางแกน z นะครับ แกน z ขึ้นหนึ่งเมตร ขึ้นหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตร โอเค นี่คือพิกัดของตัว B เอ๊ะ ทำไมวันนี้เขียนตัวหนังสือไม่สวยเลยนะครับ ปกติก็ไม่สวยแต่ทำไมคลิปนี้นะครับ สงสัยง่วงนอนนะครับ คลิปนี้นะครับ ตัวหนังสือทำไมขี้เหร่ขี้เหร่ C ล่ะมีอะไรบ้าง C เขาอยู่ในแกน Z นะครับ C อยู่ในแกน Z ดังนั้นของเขาก็เลย x กับ y เลยเป็นศูนย์หมดเลยจากที่รักนะครับ เลยเหลือออกมาเพียงแค่หนึ่ง จุดปลายลบจุดต้น R ของเราเลยออกมามีค่าเท่ากับ R นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอเขียนรวบเดียวเลยแล้วกัน ดังนั้นครับ ผมก็เลยบอกว่า ผมได้พิกัดออกมาแล้วล่ะ พิกัดของ B ของ C ออกมาแล้ว F มีค่าเท่ากับ สามร้อย ยู ซี บี คือ อาร์ ซี บี จุดปลายลบจุดต้นก็จะเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า I นะครับ และก็ไปบวก ศูนย์จุดหนึ่ง J ตัว Z ไพ R ตัว Z หักลบกันหมด อย่าลืมว่าต้องหารด้วยขนาดของเขา ขนาดของเขาก็กลายเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ทั้งหมดยกกำลังสองบวก ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง เอาล่ะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาให้เรียบร้อย กดเครื่องคิดเลขออกมาให้เรียบร้อย เราจะได้ว่าไม่ชัดอีกแล้วนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาคุณหนูครับ คุณหนูจะได้ว่ามันจะได้ออกมามีค่าเท่ากันกับนะครับ มีค่าเท่ากันกับ เขาจะได้ค่าออกมามีค่าเท่ากันกับ ลบสองสี่ เก้าจุดหก ไอ และก็ไปบวกกับ หนึ่งหกหกจุดสี่ เจ นะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ นิวตัน ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อนนะครับ ติดไว้ก่อน โอเค ดังนั้นครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อ่ะ เขียนให้มันเสร็จนะครับ โมเมนต์ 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 เนื่องจากแรงคู่ควบ โมเมนต์ M เขียนออกมาให้อยู่ในรูป ไอ เจ เค หน่อยสิ ออกไปในลักษณะแกน I มีค่าเท่าไหร่ ออกไปลักษณะแกน J มีค่าเท่าไหร่ และตัว K มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เขากระทำอยู่ในระนาบที่เป็นระนาบ แซด วาย ดังนั้น component ในแนวแกน X อ่านะครับ หรือสัมประสิทธิ์หน้า I นี้ไม่มีค่าเลย มีค่าเฉพาะไอ้พวกที่เป็น Y นะครับ มีค่าเฉพาะพวกที่เป็น Y ได้เริ่มเลย M เลยย้ายออกมาดูซิว่าพุ่งไปเลยนะฮะ พุ่งไปทิศทางที่เป็นลบ Y เลยกลายเป็นลบครับ ห้าร้อย ครับ ห้าร้อย ไปคูณอยู่กับ สี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้า ดูให้ดีนะครับ มองชัดไหมเนี่ยนะครับ สี่ส่วนห้า ขนานกับแกน y คือ สี่ นะครับ ขนานแกน y คือ สี่ เลยกลายเป็นพุ่งไปทางนั้นคือ ห้าร้อยสี่ส่วนห้า ผมเขียนนี่ไว้ก่อนเลยนะครับ ห้าร้อยสี่ส่วนห้า พุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็คือ ห้าร้อย คูณอยู่กับ สามส่วนห้า นะครับ ห้าร้อย คูณอยู่กับ สามส่วนห้า ที่จริงผมไม่ชอบไม่ชอบซูมไปซูมมาเท่าไหร่นะครับ แต่รูปมันไม่ชัดก็เลยต้องซูมให้ดูนิดนึง เพราะว่าซูมไปซูมมาแล้วคนที่ดูตามจะปวดหัวนะครับ หาข้ออ้าง หาข้อแก้ตัวไปงั้นแหละฮะ โอเค อันนี้ออกมาเป็น J ครับ ทุกท่านไปกันต่อนะ มันพุ่งขึ้นด้านบน พุ่งขึ้นด้านบน แสดงว่าออกมาเป็นบวก บวกเท่าไหร่ บวก ห้าร้อย คูณอยู่กับ สามส่วนห้า อย่าลืมนะครับว่ามันคือลักษณะที่เป็นแกน K เขียนหน่วยของเขาให้เรียบร้อยคือนิวตันเมตรครับ เขียนหน่วยให้เรียบร้อยคือนิวตันเมตร โอเคละ เราได้มาทั้งหมดแล้ว ทั้งในรูปแบบที่เป็น I เป็น J เป็น K แต่รูปแบบสามมิตินี่มันง่ายหน่อย รูปแบบสามมิติมันง่าย ง่ายไงฮะ เราก็ เอฟ อาร์ เนี่ย ถ้าโจทย์ไม่เลยให้เราหานะครับ ไม่ให้เราหาเราก็ไม่ให้หามุม เราก็เขียนเป็น เอฟ อาร์ เป็นรูปแบบ ไอ เจ เค ได้เลย เพราะมันบอกทิศทางเรียบร้อยแล้ว สองมิติเนี่ยที่เราต้องบอกมุมนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากเราหาแค่ค่าของมัน หาแค่ขนาดของมัน เราเลยต้องอาศัยมุมในการบอกทิศทาง แต่สามมิตินี่ง่ายเลย ลองดูไม่เชื่อว่าง่ายยังไง ง่ายยังไงครับ ก็เลยบอกว่า ดังนั้นผมเริ่มแล้วนะ ผมเริ่มย้ายแรงแล้วนะ ว่าแรงมีอะไรบ้างนะครับ ผมเริ่มย้ายแรงแล้ว โอเค แรงก็มีแค่เป็นแรง เอฟ หนึ่ง นะครับ บวกกับแรง เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง มีอะไรบ้างก็มีแค่ลบแปดร้อย เค ครับ และก็ไปบวกครับ ไปบวกกับลบสองสี่เก้าจุดหก ไอ จาก เอฟ สอง บวก หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสี่ นะครับ จาก เอฟ สอง แต่อยู่ในแกน J นะครับ I กับ J บวกกันออกมาเสร็จสับนะครับ ออกมาสวยงามเลยไม่มีใครปู้ยี่ปู้ยำกันเลยนะครับ ออกมาได้ เอฟ อาร์ นะครับ มีค่าเท่ากันกับลบสองสี่เก้าจุดหก ไอ บวก หนึ่งหกหกจุดสี่ เจ ลบแปดร้อย เค ครับทุกท่านครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้ออกมาแล้ว นี่คือ เอฟ อาร์ รวมแรงเสร็จแล้วก็ต้องไปรวมโมเมนต์ และโมเมนต์คืออะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่กระทำกับเขา โมเมนต์ก็บอกว่า ดังนั้นเนี่ยไอ้โมเมนต์ที่เราต้องการย้ายแรงแล้วมันก่อให้เกิดโมเมนต์ที่กระทำกับจุด O เลยบอกว่า เอ็ม อาร์ ที่จุด O เนี่ยมันเกิดจากซิกมาโมเมนต์ที่เกิดจากแรงนะ แล้วก็ไปบวกกับซิกมาโมเมนต์ที่มากระทำ ซึ่งข้อนี้นะครับไอ้โมเมนต์ที่กระทำก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่ไม่ได้เกิดจากแรง ก็คือผลพวงก้อนนี้นี่เอง ผลพวงก้อนนี้ อ่ะ เขียนออกมาให้เล็กน้อยจะได้เอาไปรวมกับเพื่อนได้สะดวก ออกมาก็ลบ สี่ร้อย เจ นะ แล้วก็ไปบวกกับ สามร้อย เค นะครับผม นิวตันเมตร โอเค ไปดูกันต่อครับ ดังนั้นผมก็เริ่มกันเลยดีกว่าว่า แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ เราจะทำอย่างไร ถ้างั้นโมเมนต์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็มีค่าเท่ากันกับ มีค่าเท่ากันกับ ไอ้ สี่ร้อย เจ ครับ บวก สามร้อย เค ฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าอยู่ใน สาม มิติ ให้เขียนอยู่ในรูปแบบ ไอ เจ เค เสร็จสับก็มารวมกัน นี่คือโมเมนต์ลัพธ์ และก็ไปบวกครับ โมเมนต์ลัพธ์ที่เกิดจากแรง เอฟ หนึ่ง อ่า โมเมนต์ลัพธ์ที่เกิดจากแรง เอฟ หนึ่ง อ่า แรง เอฟ หนึ่ง คืออะไร แรง เอฟ หนึ่ง คือ R R คูณกันกับนะครับ R คูณกันกับ R คูณ R cross กันกับแรง เอฟ หนึ่ง R จาก ศูนย์ ไปถึงแนวแรง เอฟ หนึ่ง ที่จริงเราก็รู้อยู่แล้วล่ะครับว่าแรง เอฟ หนึ่ง นั้นผ่านจุด O มันไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์ แต่เขียนให้ดูเป็นชัดๆชัวร์ๆก็คือ หนึ่ง เค ฮะ และก็ไป cross กันครับ ไป cross นะ ไม่คูณนะ cross นะครับ ไป cross กันอยู่กับ แปดร้อย นิวตัน นั่นก็คือลบ K พวกนี้จะออกมามีค่าเท่ากับ ศูนย์ เขียนชัดๆ ก้อนนี้คือ R นะครับ เป็น R C แล้วกันนะครับ แล้วก็ไป cross อยู่กับ เอฟ หนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องไปบวกกัน ต้องไปบวกกับไปบวกกับโมเมนต์ที่เกิดจากแรง เอฟ สอง โมเมนต์ที่เกิดจากแรง เอฟ สอง นะครับก็คือนะครับเขียนก็คือ อาร์ บี นะครับชี้ไปนะครับ อาร์ บี นี่จะน่าจะง่ายสุดแล้ว นะครับ อาร์ บี แล้วก็ไป cross กันกับนะครับไป cross กันกับ เอฟ สอง นะครับไป cross กันกับ เอฟ สอง อาร์ บี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อาร์ บี นั้นนะครับ อาร์ บี นั้นชี้จากจุด O จุดศูนย์ศูนย์ไปหาจุด B ดังนั้น อาร์ บี สามารถเอาพิกัดจุดจุดนั้นมาเขียนเป็น อาร์ บี ได้เลย เออยังพอจำได้ไหมครับ มันก็คือว่า กลายเป็น I เป็น J เป็น K ครับ I J K อาร์ บี ของเราออกมามีค่าเท่ากันกับ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า พิกัดแกน x นะครับ พิกัดอยู่นี่นะของ B นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ในแกน J และ หนึ่ง ใน K F นะครับ F F F เอฟ สอง ของเราออกมาเป็น เอฟ สอง ก็คือลบ สองสี่เก้าจุดหก ไอ หนึ่งหกหก จุดสี่ เจ และก็ศูนย์ ออกมาทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งมวล นะครับ ทั้งหมดทั้งมวล ออกมามีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ฟาบนะครับ ออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับไอ้ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ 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 ออกมาแล้วจะได้ออกมามีค่าเท่ากับลบหนึ่งหกหกนะครับ ลบหนึ่งหกจุดสี่ ไอ นะครับ และก็ไป ลบกับ สองสี่เก้า จุดหก เจ นะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเผื่อใครทำ ทำ ตามมาแล้วจะได้รู้ว่าถ้าตัวเองคำตอบไม่เหมือนกันและส่วนไหนที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนไหนที่มันไม่เหมือนกัน รวมครับ รวมทั้งหมด รวมทั้งหมดมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ อ่า พจน์นี้มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ อ่ะอันนี้เป็นศูนย์นะครับ ก็เหลือแค่สองตัวที่เอามารวมกัน ก็แค่ตัวนี้กับไอตัวไฮไลท์ ดังนั้นโมเมนต์ลัพธ์ของเราเลยมีค่าเท่ากันกับ ลบหนึ่งหกหกนะครับ ลบหนึ่งหกหก i ลบหกห้าศูนย์ j ครับ ลบหกห้าศูนย์ j และก็ k นะครับ เหลือเพียงลบสองร้อย อ่ะ k นะครับ k ไม่มีใครกระทำกับเขาเลยก็เหลือสามร้อย k นิวตันเมตร ได้ออกมาแล้วครับทุกท่านครับ นี่คือนะครับโมเมนต์ ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราย้ายแรง F มาอยู่ที่จุด O ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นสามมิติก็ทำแบบลักษณะเดิมๆคล้ายเดิม แต่ว่าให้อยู่ในรูปของแบบ ไอ เจ เค และจะรวมกันง่ายนะครับผม ก็ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ใช้เวลานิดหน่อยพอดีแหละพอดี เออ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ แต่มาถึงตรงนี้ทุกท่านน่าจะคอสกันได้แล้ว แล้วก็จำวิธีการหาโมเมนต์ได้แล้วล่ะ น่าจะไม่อะไรมาก เพราะว่าลองเช็คดูให้ดีนะว่านี่คือข้อ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็เราก็ในบทนี้ก็ทำมาเรื่อยทำมาเรื่อยถึงข้อนี้แล้ว ผมว่าดูบ่อยๆ ผมก็พูดซ้ำๆไปวนไปวนมา ก็จะจำได้เองนะครับผม แล้วก็พยายามทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ A ไม่หนีไปไหนหรอกครับผมนะครับ A ไม่หนีไปไหน แล้วก็ไปเจอกันในข้อที่ หกสิบ ครับ เป็น Fundamental Problem กันบ้าง โจทย์ง่ายๆนะครับ ใน สอง มิติ และก็พอจบ Fundamental Problem แล้วก็จะได้ขึ้นตะลุยโจทย์กันเล็กน้อย แล้วก็ขึ้นเรื่องต่อไป สเต็ปเดิมครับ คล้ายๆเดิม และไปเจอกันครับผม สวัสดีครับ